Hello everyone สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหานะครับ ในบทที่ 21 นะครับ เราจะมาทำในแบบฝึกหัดนะครับ 2 ข้อแรกก็คือ 21.1 นะครับ แล้วก็ 21.2 นะครับ 21.1 นะครับ Write sentence from this word ก็คือเขียนประโยคจากคำเหล่านี้นะครับ Some of the sentence are questions บางประโยคก็เป็นคำถามนะครับ Sentence 1 to 7 are present นะครับ ก็คือประโยคที่1ถึง7เนี่ยเป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ sentence 8 to 15 are past นะครับ ประโยคที่8ถึง15เนี่ยเป็นประโยคใช้ past นะครับ คือเป็นประโยคของอดีตนะครับข้อแรกทำให้เราแล้วก็คืออันแรกนะครับ the office นะครับ is clean every day นะครับก็คือสำนักงานนะครับถูกทำความสะอาดทุกวันนะครับข้อ 2 นะครับ How often are these room cleaned นะครับ คือห้องเหล่านี้ถูกทำความสะอาดบ่อยขนาดไหนนะครับถัดมานะครับ glass made from sand นะครับ ก็คือแก้วนะครับทำมาจากทรายนะครับ แก้วถูกทำมาจากนะ แก้วต้องถูกทำนะครับ แก้วนี่เป็นเอกพจน์นะครับ is ถูกทำใช่ไหม is made นะครับ from sand ข้อ 4 นะครับ the window clean every 2 week หน้าต่างถูกทำความสะอาดทุก 2 สัปดาห์นะครับ ต้องเขียนว่าถูกทำความสะอาดใช่ไหมครับ the window หน้าต่างเหล่านี้ใช่ไหมครับ are cleaned every 2 weeks นะครับ หน้าต่างถูกทำความสะอาดทุก 2 สัปดาห์ ข้อ 5 นะครับ the room not used very much ก็คือห้องนี้ถูกใช้ไม่มากนักนะครับ this room นะ this room is not นะครับ used very much ห้องไม่ถูกใช้มากนัก 6 นะครับ we allow to park here นะครับ อันนี้ก็ คล้ายๆกับเราขับรถไปแล้วเราถามคนที่อยู่ในรถด้วยกันว่า เราได้รับอนุญาตนะครับ ให้หยุดไหมให้จอดรถที่นี่ไหมก็คือ allow นี้ต้องเป็นได้รับอนุญาตนะครับ ไม่ใช่อนุญาตเนาะก็คือ เราอาจจะเขียนเป็นประโยค บอกเล่าก่อนก็ได้ we นะครับ are allowed to park here นะครับ ก็แปลว่า พวกเรานะครับได้รับอนุญาตให้จอดที่นี่นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นประโยค คำถามก็ ถ้ามีกริยาช่วยเอากริยาช่วยมาไว้ข้างหน้านะครับ ปรับไปก็เป็น are we allowed to park here นะครับ พวกเราได้รับอนุญาตให้จอดที่นี่ไหมนะครับ ถัดมาพวกข้อ8 8ถึง15เนี่ยเป็น past ใช่ไหมครับ The office clean yesterday นะครับ มันเปลี่ยนพวกเวลาอะไรให้เราแล้วแหละนะครับ สำนักงานถูกทำความสะอาดเมื่อวานนี้นะครับ ถูกทำความสะอาด เมื่อวานนี้ ใช่ไหมครับ was cleaned yesterday ข้อ 9 นะครับ The house paint last month นะครับ บ้านถูกทาสีเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ The house ถูกทาสีก็คืออะไรครับ was painted last month เดือนที่แล้ว 10 นะครับ My phone steal a few days ago โทรศัพท์ของฉันถูกขโมยนะถูกขโมยคือ stolen นะครับ a few days ago เมื่อไม่กี่วันก่อน My phone was stolen แปลว่าถูกขโมยนะ steal stole stolen few days ago ข้อ 11 นะครับ three people injured in the accident นะครับ คน 3 คนถูกทำให้บาดเจ็บนะครับ คือในภาษาอังกฤษการบาดเจ็บนี้คือถูกทำเพราะเขาไม่ได้ทำตัวเองนะครับ Three people injured in the accident นะครับ ถูกทำก็คือ were นะครับ injured นี่มี ed นะครับ in the accident 12 นะครับ When this bridge built นะครับ ต้องเป็นอดีตด้วยนะ ก็คือ สะพานนี้ถูกสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ When ถ้างงหรืองงไหมต้องทำแสดงตัวอย่างไหม เอาประโยคบอกเล่าอีกทีหนึ่ง The bridge was built ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะครับ in สะพานนี้ถูกสร้างในปีin นั่นคือในปีพศในปีคศอะไรสักอย่างนะครับ สมมุติตรงนี้ก็คือถ้าจะแทนด้วยถ้าจะตั้งคำถามเกี่ยวกับเวลาก็ใช้กับ when นะครับ พอเราสร้างประโยคแบบนี้ปุ๊บเราย้าย when ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วยนะครับ ที่เหลืออยู่ที่เดิม when was the bridge built นะครับ built ตัว T built นี่ต้องเป็นตัว T นะครับ ก็คือสะพานนี้ถูกสร้างเมื่อไหร่ I not woke up by the noise นะครับ หมายความว่าฉันไม่ตื่นนะครับ เนื่องจากเสียงคือฉันยังนอนต่อได้นะครับ เราอาจจะเขียนแบบง่ายๆก่อนคือฉันถูกปลุกด้วยเสียงนะครับ I was woken up by the noise ถ้าเขียนเป็นรูปประโยคบอกเล่านะครับ I was woken up by the noise แต่ถ้าบอกว่าฉันไม่ถูกปลุก หรือฉันยังนอนต่อได้ก็คือ I was not woken up by the noise นะครับ ข้อ 14 how this window break นะครับ ก็คือหน้าต่างเหล่านี้แตกหรือพังได้อย่างไรนะครับ ก็อาจจะใช้ this อาจจะคิดแบบนี้นะครับ this window has broken หน้าต่างนี้ถูกทำให้พังนะครับ by อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ตรงนี้แหละที่จะกลายเป็น how นะครับ แล้วเราเอา how มาไว้ข้างหน้าก็จะเป็น how has this windows broken ใช่ไหมเดี๋ยวนะครับ how this window โอเคโทษที the window were นะครับ were broken นะครับ แล้วก็ โอเคอันนี้เป็นรูป passive นะ ไม่ใช่ present ไม่ใช่ present perfect หลงนิดหน่อย โอเค ก็เป็น the window นะครับ were ใช่ไหมครับ ย้ายมากริยาช่วยมาข้างหน้า were how were นะครับ this window broken นะครับ หน้าต่างเหล่านี้พังได้อย่างไรนะครับ 15 นะครับ You invite to John party last week ก็คือคุณถูกเชิญนะครับไป งานเลี้ยงของจอห์นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็คือ Are you invited to John's party last week? คุณได้รับเชิญไปงาน เลี้ยงของจอห์นอาทิตย์ที่แล้วไหม โทษทีไม่ใช่ are แต่เป็นอะไรครับ were เพราะเป็นอดีตเนาะ were ครับ อันนี้ broken ก็ พิมพ์ตกนิดหนึ่งครับสำหรับอันนี้ก็เป็น ข้อ 21.1 นะ เรายังเหลืออีกข้อนะครับ ก็คือข้อ 21.2 นะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับโอ้21.1 นี่ยาวมาก 21.2 เนี่ยเขาถามว่า these sentence are not correct ประโยคเหล่านี้ไม่ถูกนะครับ correct them แก้ประโยคเหล่านี้ด้วยนะครับ ข้อแรกทำให้เราแล้ว ก็ this house built 100 years ago นะครับ ก็แก้เป็น บ้านหลังนี้สร้าง100 ปีที่แล้ว ซึ่งไม่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ถูกเพราะว่า บ้านมันสร้างตัวเองไม่ได้ มันต้องมีใครสักคนสร้างบ้านนะครับ This house ก็เป็นต้องเป็น was built นะครับ ถูกสร้าง 100 years ago ประมาณนี้ต้องสังเกตนะครับว่าอะไรที่มันทำเองได้หรือต้องให้ใครทำให้นะครับ Football play in the most country of the world ฟุตบอลนะครับเล่นใน ประเทศส่วนมากนะครับของโลก คือเกมกีฬาเนี่ยมันไม่สามารถเล่นเองได้ มันต้องถูกเล่นใช่ไหมครับ เราก็แก้เป็นฟุตบอล ฟุตบอลนี่คือเป็นเอกพจน์นะ is play นะครับ ถูกเล่น in the most country in the world นะครับ ถัดมาข้อ 3 นะครับ Why did the letter sent to the wrong address? ทำไมนะครับ จดหมายถูกส่งไปที่to the wrong address นะครับ ไป ที่อยู่ที่มันผิดนะครับ ไปอีกบ้านที่ผิดหรือไปผิดที่นะครับอย่างนี้กัน Why did จริงๆ อันนี้ มัน คือใน ประโยคคำถามเนี่ย เราจะไม่ใช้ did ใช่ไหมครับ จะใช้ is am are นะครับ แล้วก็จดหมายที่ถูกส่งไปในอดีตเนี่ยมันต้องใช้ในรูปของอดีตนะครับ ก็เป็น why Was นะครับ the letter sent นะครับ to the wrong address ทำไมจดหมายถูกส่งไปผิดบ้าน ข้อ 4 นะครับ A film studio is a place where film make นะครับที่มันผิดก็คือ film studio คือโรงถ่ายภาพยนตร์เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ภาพยนตร์สร้างไม่ภาพยนตร์สร้างเองไม่ได้นะครับ ต้องเป็นภาพยนตร์ถูกสร้างดังนั้นเราจะแก้ตรงนี้นะครับ Film studio นะครับ is a place where film นะครับ ฟิล์มนี้เติม s นะครับก็เป็นพหูพจน์หมายถึงฟิล์มภาพยนตร์เป็นการทั่วไปนะครับ are made ถูกสร้างนะครับ ข้อ 5 นะครับ where are you born ก็ต้องเป็นอะไรครับ เราเกิดโดยปกติเราจะไม่เกิดในปัจจุบันใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็น where were you born ข้อ 6 นะครับ how many language are speaking in Switzerland นะครับ มีภาษากี่ภาษาที่พูดในสวิตเซอร์แลนด์จริงต้องเป็นภาษานี้มันต้องถูกพูดนะครับถูกพูดโดยคนเนาะก็คือ how many language are นะครับ ไม่ใช่ speaking แต่เป็น spoken ถูกพูด in Switzerland ข้อ 7 นะครับ Somebody broke into our house but nothing stolen นะครับใครสักคนนะครับ มีคนพังเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็ nothing stolen คือไม่มีอะไรหายจริงๆ nothing stolen ก็คือไม่มีอะไรถูกขโมยนะ stolen แปลว่าถูกขโมยนะครับแต่นั้นเราตรงนี้ต้องแก้เป็นถูกขโมย somebody broke อันนี้ประธานเป็น somebody สามารถทำกริยา broke ได้นะ broke into คือเข้าบุกรุกเข้ามาในบ้านนะครับ Somebody broke into our house but nothing was stolen นะครับ ข้อ 8 นะครับ when was invent the bicycle When was invented the bicycle ก็คือ จักรยานถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เราก็แก้ จริงๆอันนี้ทุกอย่างถูกแต่ว่าสลับตำแหน่งเฉยๆนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น when was the bicycle invented แค่ตำแหน่ง สลับนะครับ bicycle กับ invented ก็คือ จักรยานถูกสร้างเมื่อไหร่นะครับ พวกการตั้งคำถามอะไรเงี้ยถ้าไม่แน่ใจเนี่ยก็เขียนสลับเป็นประโยคบอกเล่าได้นะครับ เช่น the bicycle was invented อันนี้ประโยคบอกเล่านะครับ in ปีไหน แล้วค่อยเอาตัวนี้ไปเป็น when นะครับ แล้วก็พอสลับตำแหน่งไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วยแล้วที่เหลือเหมือนเดิมมันจะได้ประโยคคำถามแบบนี้นะครับ ครับก็จบลงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you. Goodbye.